ครับผมกลับสวัสดียามสวัสดีพี่น้องซ่องบ้านและสวนเจริญพรเช่นเคย ครับ หาอยู่หากินในบางมือนะครับนี่ก็วันหยุด โอ้เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนเลยพี่น้อง อยู่บ้านผม นะ ใส่เบ็ดโฟมไว้สิหมานไปไหนน้องมื้อนี้ ตกมันคืนครับบ่ได้เอามายามเมื่อคืนเลย เสร็จมาคอยมึกแบบนี้ <laughs> ลอยตรงเปงตรงเปงเลย บ่มีอะไรจมเลยพี่น้อง ฝนตก2 คืนติดล่ะ นะ มาตกกับตกกลางคืนเลย ก็เว้นมาตก น้ำขึ้นมาอย่างไรครับน้อง น้ำขึ้นขังอยู่ โอ้เปล่าพี่น้องเลย เก็บปักหอยกลับนั่น เอาไปให้เป็ดกิน <laughs> หลังนี้ครับ ผมมีหอยเลยครับ มันมีร่องรอยกันหนึ่งเลย โอ้บักหอยคัก นี่จะบักหอย ใส่เบ็ดปักเบ็ดเสียบไปนี่เรียบร้อยครับเส้นบักหอยหมด บ่ได้กล้าหรอก โอ้ ขันบอกเอามาใส่กับตะขอเป็นสนิมหมดพี่น้อง เอามาลงสนามเนี่ย นะมองนี่คือ สีโฟมไม่หายพี่น้อง แม่นบ่นี่ โฟมจมแล้วพี่น้อง เหมือนกัน ตัวมันบ่ โอ้มาแล้วพี่น้องเอ้ย แต้มแรก โอ้ ไปดึงมาได้ มา โอ้ ตามเป้าตามเป้าแต้มแรกมาแล้วครับ นะ โอ้ ติดแต่เมื่อคืนนะพี่น้องบ่ได้มายามฝนตกเมื่อคืนเลย มา พอได้กินครับ หนึ่งแต้มมูยังมากัดเนาะ อ่ะ หลังนี้ก็ โค้มหายพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง หมูหรือจ่า แมนโตนบ่ ขึ้นมาหาในนอกบ้านนี่ หายต่อย ไปผม ขึ้นไปนอก โอ้หาจนเมื่อยพี่น้องไปเห็น ผมหายหนึ่ง หาไปเห็นหาพอครับ อ่ะ รุ่นหลังต่อไปหลังต่อไปก็หายอีกอะผม อยู่บ่เนาะไม่หายหรอบ่ บ่เห็นเลยครับ สองหลังติดเลยบ่ หายพี่น้อง โอ้ หายกันพี่น้อง หาพี่น้อง โอ้ สองหลังติดเลยคืออะไรมาเนาะ บ่น่าจะมีคนเข้ามาหรอก ไม่มีหอยลง นะ โอ้สามหลังติดเลยพี่น้องหนึ่งสองสาม อ่ะอันนี้ยังพอเห็นโฟมอยู่หรอก โอ้สองหลังนั่นหายเลย พอของไง โอ้หนามมันขึ้นหลายครับ โอ้ย เปล่าพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้อง ตะขอหักครับ โอ้ย คักคักคัก เดี๋ยวเบ็ดขวดมาลง เบ็ดโฟมไม้นี่หายโฟมหายกับดึงแห้ง ตัวใหญ่วะ โอ้ตะขอหักเลยพี่น้อง อ่ะหลุดหลังคุณพี่น้อง โอ้คุณ คุณ ดึงอยู่ครับ ผมยางมาเห็นมันดึงผมก็เลยยางขามาเลยพี่น้อง นี่เบื้องหลังนี่โอ้ ใส่ได้หน่อย โอ้สามเป็นครับพี่น้อง พอครับ นี่มันแห้งนี่ตัวใหญ่ <laughs> เอา พอได้กินครับ เตรียมเดียวนี่ หนึ่งแต้มน้อง อ่ะมื้อนี้ ก็บ่ค่อยมาปานใดพี่น้องโอ้ ใส่ง่ายแต่กู้ยาก <laughs> ก็เป็นพวกเลย นะครับ อ่ะ ได้ เรียนตัวหนึง นะแล้วก็ปลาคอครับ อ่ะสองแต้มมื้อนี้นะครับ ส่วนหมายหลังงมหาจนเมื่อยแล้วครับอ่ะพ่อนะครับ โฟมหายไปสองอัน อ่ะจักหลากทางไหน ครับโฟมก็บ่เห็นโซ่ก็บ่เห็น ครับ แต่บนหนามีผู้ใดมาหรอกผมมีห้อยลงครับนะครับคลิปนี้มื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับไปเจอกันคลิปต่อไปครับมันมากันพี่น้อง อ่ะพอได้กินมื้อนี้